สวัสดีครับเพื่อนๆ พอดีเมื่อเช้าปอกอ้อยแล้วพอดีมันอ้อยมันหมดนะมันไม่พอนะครับ ก็เลยต้องมาเอาอ้อยอีกนะครับ อ้อย บ้านพักผมพื้นที่มันแคบนะครับผมก็เลยต้องเอามาไว้ใน ในที่ ที่ที่ผมซื้อไว้นะครับเป็นบ้านเป็นที่ของบ้านปู่นะครับ ซื้อไว้แต่ยังไม่ได้สร้างบ้านนะครับมันมีบ้านหลังเก่าอยู่นะแต่ว่า ตอนนี้ใช้เป็นที่พักอ้อยก่อนนะครับเนี่ย ใช้เป็นที่พักอ้อยก่อน นะครับผมก็จะเอาอ้อย ที่รับมาจาก สวนต่างๆที่ผมไปซื้อมานะฮะ เอามาพักไว้ที่นี่ก่อนนะครับนี่ เนี่ยพักไว้นี่ก่อน นะครับแล้วผมก็ทยอยค่อยๆทยอยเอา มาเอาไปปอกเพื่อที่จะขายนะครับ เนี่ยไม้มืออะไรผมมีหมดแล้ว เนี่ย เตรียมสร้างบ้านเนี่ย มันพร้อมหมดแล้วแต่ว่า ไม้ยังไม่หมดแค่นี้อยู่ที่นาก็มีเยอะนะ มันแต่ว่าเดี๋ยวค่อยสร้างนะ มันยังทำ <laughs> อย่างอื่นมันยังฉุกละหุกอยู่เดี๋ยวให้นิ่งๆก่อนนะครับอาชีพค้าขายอะไรให้นิ่งก่อน อาจจะมีจุดขายที่ประจำแบบรายได้มั่นคงจริงๆนะฮะ ตอนนี้กำลังทดลองไปเรื่อยนะจุดที่ดีที่สุดก็คือ คงต้องเลือกจุดนั้นนะอาจจะมีสัก สองจุดนะครับ เพื่อที่จะขายน้ำอ้อยที่ประกันรายได้แล้วว่าเราจะได้ วันละประมาณเท่าไหร่เดือนละประมาณเท่าไหร่นะวางแผนชีวิตไว้ หลังจากนั้นถ้ามันนิ่งก็คงจะต้อง สร้างบ้านนะสร้างบ้านของตัวเอง นะครับเดี๋ยว จะมาเอาสัก สี่ห้ามัดมัดมันเล็กครับรอบนี้มัดเล็กแต่มันคั้นได้ทั้งลำนะคั้นได้ตั้งแต่ โคนนะถึงปลายยอดเลยนะครับ ความหวานโอเคฮะสิบเก้าบิต อ่ะก็ จุดลูกหกเลยครับผมก็แบก แบกไปครับ เนี่ย ญาติพี่น้องก็เอารถมาจอดครับผมอันนี้รถพ่อตาผมนะคันนี้อันนี้รถญาติพี่น้องผม นี่รถผมอยู่ นี่รถผมมาจอดเทียบท่า ตรงนี้นะครับ เนี่ย โอ้ อบจหาเสียงแต่เช้าเลยครับ โอ้อบจถึงเวลา เลือกตั้ง เสียงรถหาเสียงดังแต่เช้า เลือกตั้งทีไรก็มาแล้วก็พอเลือกเสร็จก็หายไป เป็นซะอย่างนั้น เราก็ต้องดูแล ตัวเราเอง ดูแลชีวิตของเราเอง เลือก เลือกคิดเลือกทำ อันไหนไม่ดีก็อย่าไปยุ่งอันไหนดีก็ ทำนะครับ เพื่อตัวเราเพื่อครอบครัวเพื่อพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ ผมก็ง่ายๆใช้มือถือถ่าย ไปกันแบบรวดเร็วเลยครับ ผมชอบครับมันๆลุยๆดี ฝึกร่างกายเราให้แข็งแกร่ง อดทนมีวินัย ไม่ค่อยเป็นระเบียบหรอกครับแต่แต่มีวินัย วินัยในการ รับผิดชอบสิ่งต่างๆ ภาระหน้าที่นะเราต้องมีวินัยในข้อนี้ เรื่องของร่างกายและ การกินอาหารก็ต้องมีวินัยด้วยการพักผ่อน ไม่งั้นเราไม่ไหวนะฮะ ไม่งั้นเราจะไม่ไหวทำงานลักษณะแบบนี้ ค่อนข้างเหนื่อยนะครับค่อนข้างเหนื่อย แต่ ผมชอบ อาชีพนี้ เพราะผมชอบกินน้ำอ้อย <laughs> แต่ใครชอบกินน้ำอ้อยก็อยากจะทำอาชีพนี้แหละ มัน มันทำไปด้วยเมื่อกี้